ครับพี่เช็คให้แล้วนะตัวนี้ อาการนี้ใช่ไหมอาการชุดนี้ใช่ไหม นี่เนาะชุด send effect มา master เสียงมันซ่าเดือดนะ ตอนแรกเปิดมาเนี่ยซ่าดังเดือดชัดเลยพอเปิดไปสักพักมันมีเสียงลั่นช็อตดังปุ๊แล้วก็หายไป เลยนะครับแต่ว่ายังมี noise อยู่นะเนี่ยแต่ noise เบาๆ noise เบาๆเห็นปะ mute ก็ไม่หายนะเนี่ย mute ก็ไม่หาย mute ไม่หายนะแต่เอา volume ลงหาย พอเอา volume ลงหายนะ volume ตัวนี้นะ เวลาตอนที่มันมีเสียงซ่าเดือดอะ เอา volume ตัวนี้ลงอะก็หายนั้นสัญญาณหลัง volume นี่มีปัญหาเนาะ จะส่งผ่านมา volume ตัวนี้เรามาเข้า master นะครับตัวนี้ นะครับ เนี่ยเสียงซ่าเดือดหายไปแล้วได้ยินเบาๆนะครับตอนแรกดังเลยนะครับ แล้วทีนี้อ่ะ
หรือมันเป็นจำรอบที่แล้วได้ไหมฮะมันลง 80% มันเป็นนะวันนี้มันแสนเหรียญนะแต่ตอนนั้นมันลงจาก
เสียงเนี่ยเอฟเฟกเนี่ยออกนะออก
60,000 60,000 70,000 ลงไปหมื่นกว่า ผมถามหน่อย
โปรแกรมเอฟเฟกอะไรปรับได้ปกตินะสัญญาณเอฟเฟกออก
สิ่งที่คุณเชื่อ เมื่อเงินล้านหนึ่งของคุณอ่ะ
นะครับ
มันหายไป 80% คุณเหลือ
ทีนี้ ไอสัญญาณก่อน volume effect นะครับส่งมา master มีปัญหานะ งั้นไอสัญญาณที่มาก่อน volume effect เนี่ยก็จะมาจากบอร์ดเอฟเฟกต์ทีนี้นะครับ มาจากชุดบอร์ดเอฟเฟกนะครับ นั่นแหละปัญหา ว่าเราจะ ไปซ่อมชุดบอร์ดเอฟเฟกได้หรือเปล่าเนาะตัวนี้ โปรแกรมอะไรมันไม่มีปัญหาเนี่ยโปรแกรมมันใช้งานได้ปกติผมลองปรับเล่นดูแล้วชุดนี้นะครับ โอเคเลยแต่ว่า เนี่ย mute effect ไม่หายนะเนี่ย สัญญาณรบกวนไม่หาย เดี๋ยว
แต่ส่วนหนึ่งเราต้องเชื่อว่าเราต้องรู้ว่าวันนี้
นี่นะเรา mute effect เลย
คนมัน speculate คนมันเก็งกำไร เราจะไปยังไง
อ๋อ mute effect อะ
ถ้า มันไม่ใช่
mute effect กับ mute ได้ฮะ
เราก็กินรอบเล่นรอบไปเก็ง กำไรไปเล่นอยู่ไปกับมันเข้าใจมันแบบ
mute effect mute ได้ mute effect mute ได้แต่สัญญาณ รบกวน ที่ผิดปกติยังไม่หายถ้าเบา volume ถึงจะหาย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมต้อง ประเมินก่อนนะ โอเคพี่ครับพี่ก็มีอาการช็อตเกี่ยวกับชุดเอฟเฟกต์นะ มีสัญญาณซ่าเข้ามา master output นะครับ เข้ามา master output นะครับมีสัญญาณซ่านะจากชุดเอฟเฟก จาก return effect นะครับจากชุด return effect ตัวนี้นะครับ ออกมาที่ main output เลย นะโอเคพี่เดี๋ยวส่งราคาซ่อมให้ในไลน์นะครับ ครับพี่นี่นะทำคลิปเสร็จปุ๊บมาเลย อยู่ๆก็ลั่นดังมาเลยนะ ได้ยินไหมเสียงซ่านะ เสียงซ่านะครับ นี่ผมปิดแล้วนะ นี่นะครับ นี่อาการนี้ใช่ไหม ไอตอนที่มีเสียงซ่าชัดๆเนี่ย สัญญาณ น้อยที่ไฟขึ้นตรงนี้ไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ในเสียงซ่าหายไฟตรงนี้ขึ้น นะครับอาการเป็นแบบนี้นะเนี่ยนะเบา เอาชุด master เลยเห็นไหม นะครับ อาการชัดเจนนะอาการนี้นะครับพี่ ชุด send effect มาเข้า return ช็อตนะ มีปัญหาตัวนี้เสียงซ่า โอเคครับตัวนี้นะ PEAVEY นะครับ PEAVEY PV 14 BT นะ BT เนี่ยจะเป็นบลูทูธนะรุ่นนี้มีแสดงว่ามีบลูทูธนะครับ โอเค ครับพี่อาการชัดเจน ครับพี่แล้วก็อีกนิดนึงจะถามว่าอันเนี้ย ไม่รู้ไปกดอะไรเล่นร้องหรือเปล่านะผมเปิดเสียงก่อน หาเพลงหาคลิปก่อน
คือทองคำตัวนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สินเก็งกำไรแบบรูปแบบเดิมเนาะ
นี่นะ ตอนนี้ที่พี่ปรับมาเนี่ยถ้าผม pan มัน
แต่มันคือ asset ที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยใช้ในการถอนตัวจากดอลลาร์
pan ไม่ได้นะ ผมจะ pan นะ
ทองคำเนี่ยทำ all time high ในขณะที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดประวัติศาสตร์ด้วย
pan เห็น ไหม pan ซ้าย pan ขวาจะ pan ไม่ได้เห็นปะ
มันสะท้อนว่าอะไรฮะ
พอ pan มาทางซ้ายรู้สึกผิดปกติด้วยไอ้ตรงนี้ นะครับไอ้รุ่นนี้นะไอ้รุ่นนี้นะ
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ไอ้รุ่นนี้นะรุ่นนี้นะครับระวังนะรุ่นนี้นะ PV นี่นะครับ
ไม่ได้
ถ้าไปปรับอันนี้ไว้จะเป็น mono เลยนะนี่ครับ นะฮะ ถ้าจะเป็นสเตอร์มันต้องเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับถึงจะ pan ได้นะครับถ้าไปฝั่งนี้มันจะ pan ซ้ายขวาไม่ได้เลย นะครับต้องปรับเลื่อนมาทางนี้นะครับพี่อาจจะปรับเล่นไว้ก็ได้เนาะ
รอบนี้มันอาจจะต้องลงไปพักก่อนจริงๆด้วย
นะครับ แต่อย่างนี้ถึงจะ pan ได้นะ
ไม่ถึงขั้นว่าต้องกลับตัวเป็นขาลงเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นวันนี้เลยมาชวนคุยกับพี่คิมมาว่า
แบบนี้ถึงจะ pan ได้
เอาจริงๆนะ ถ้าวันนี้ถ้าบอกว่าทองอ่ะ
นี่
ลงจริงๆอ่ะ
โอเคตรงนี้นะครับ
ไม่รู้เก็บเงินไว้ไหนนะ
บอกไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเผื่อพี่รู้แล้วก็ได้พี่อาจจะปรับทดลองเล่นว่าเสียงซ่ามัน
เพราะในบรรยากาศต่างๆอ่ะ แม้ว่าสภาพคล่องใช่ไหมแม้ว่าหุ้นหลักๆมันจะเริ่มขึ้น
มาจากไหนอะไรยังไงนะ โอเคถ้าปรับมาฝั่งนี้จะเป็น mono แล้วนะจะ pan ไม่ได้นะ
แต่ประเด็นเลยก็คือถ้าคุณเห็นตามสื่อข่าวต่างๆช่วงนี้จะพูดเรื่องวิกฤตกันเยอะ
จะ pan ไม่ได้นะ
พูดถึงเรื่องต้องเก็บทองของเขากันเยอะสำหรับเศรษฐกิจในประเทศไทยจะทำธุรกิจอะไรจะลงทุนหุ้น
pan ซ้าย pan ขวา pan ไม่ได้เห็นปะ โอเคครับผม นี่นะครับเปิดฝาหลังมาแล้วนะครับก็ mix ยังใหม่อยู่เลยนะตัวนี้ PEAVEY นะครับตัวนี้นะ mix ยังใหม่อยู่เลยอาการนี้ไม่น่าเป็นเลยนะ mix ยังใหม่อยู่นะครับ ก็ตัวนี้บอร์ดเอฟเฟกต์อลังการเลยนะนี่บอร์ดเอฟเฟกต์ตัวนี้นะ ซ่อมเครื่องนี้ก็ต้อง โฟกัสที่ อะไหล่พวกนี้นะครับตอนนี้ เสียงมันมาจากทาง return ของเอฟเฟกด้วยไง ไม่แน่ใจว่าบอร์ดเอฟเฟกจะมีปัญหาหรือเปล่านี่นะครับ แต่ลักษณะเนี่ย ลักษณะอาการซ่าเนี่ยมันเหมือน กาวไฟเลี้ยงอะไรเนี่ย พวกนี้มีปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะมาจากบอร์ดเอฟเฟกก็ได้นะครับ นี่อันนี้การ์ดบลูทูธเนี่ย พวกนี้พวกการ์ดบลูทูธใช่ไหม นะครับ สัญญาณนะครับ สัญญาณตัว บลูทูธนะครับ ตัวนี้ การ์ดบลูทูธ บอร์ดเอฟเฟกเสียหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้เดี๋ยวต้อง ถอดบอร์ดเอฟเฟกแยกเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวต้องถอดบอร์ด เดี๋ยวต้องรื้อบอร์ดนี้ออกมานะครับรื้อบอร์ดนี้ออกมาเช็ค นะครับ บอร์ด master ก่อนดูบอร์ด master ก่อนเลยนะครับ อาจจะต้องรื้อทั้งหมดก็ได้ แล้วดูเดี๋ยวรื้อบอร์ด master ก่อนนะครับ ชุดนี้ อาการคล้ายๆระบบไฟเลี้ยงมีปัญหานะ แล้วก็หรืออาจจะมาจากบอร์ดเอฟเฟกก็ได้ แต่บอร์ดเอฟเฟกมันทำงานปกติไงตอนนี้ นะครับ แต่เสียงมันมาจากทางเอฟเฟกนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปรื้อตรงนี้ก่อน ครับ อันนี้ก็รื้อ บอร์ด master ออกมาแล้วนะ เช็คหรือเช็คตัวบอร์ด master นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบอร์ดเอฟเฟกนะครับ เช็คบอร์ด master แล้วก็ไม่เจอความผิดปกตินะบอร์ด master โอเคเลยนะครับ ก็ ภายในก็ยังใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวน่าจะเช็คดูเรื่องของไฟที่เข้ามาเลี้ยงบอร์ดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไปเช็ค ตัวบอร์ดเอฟเฟกนะครับ ว่ามีปัญหาผิดปกติตรงไหนเปล่านะครับ น่าจะต้องไปไล่ตัวที่ตัวบอร์ดเอฟเฟกแล้วล่ะนะครับ ก็ไม่ง่ายเหมือนกันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู นะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ ครับพี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ซ่อมเสร็จก็ประกอบ test แรกก็โอเคเลย ก็เลยประกอบสมบูรณ์เลยแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้ทีเดียวนะครับ โอเคแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้เหลือลอง test ยาวนะครับ test ยาวกับพักเอาไว้แล้วก็ test อะไรแบบนี้นะครับ test ยาวไปรอบแล้วถือว่าโอเคแล้วผ่านแล้วเนี่ยฮะเราเปิดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรา ไอ้ volume ตัวนี้นะที่มีปัญหานะเจ้าปัญหานะ นี่หมุนสุดแล้วนะ หมุนสุดแล้วนะนี่นะครับ ไม่มีไฟขึ้นแล้วนะ อันนี้เปิด0 dB นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ ไม่ซ่าแล้ว ตั้งแต่ซ่อมเสร็จประกอบนี่ไม่ได้ยินเสียงซ่าแล้วนะครับ หายเลยเงียบเลยนะครับ แล้วปกติก็ ถ้าแบบเนี้ยถ้าเรา เนี่ยปึ๊บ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 เนี่ยมันจะมีไฟขึ้นกระพริบที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ย ไอ สไลด์ชุดเนี้ยเวลาเราเลื่อนสไลด์เนี่ยมันก็จะดังคอกแคกคอกแคกเลยนะ คอกแคกคอกแคกเลยนะเสียงอะนะครับตอนนี้ไม่มีละนิ่งเงียบนิ่งเงียบนะครับ เปิดไว้0 dB นะครับแล้วก็
แต่ก็อยู่ที่เวียดนามไง
นี่
ค่ะ
อยู่ที่เวียดนามอย่างเดียวตอนเนี้ย แล้วก็คงจะอยู่อย่างเนี้ยแหละ
อ๋อ
นะครับ
ที่ผมจะออกต่างประเทศ
แต่เอาเงิ นเข้าไปใส่เพิ่มไหมคะที่เวียดนาม
ไม่เพิ่มไม่เพิ่มที่เวียดนามเนี่ยคือตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เพิ่มด้วย
ซ้าย
เงินผมเข้าไปหนึ่งในสาม
ขวา
อืม
หนึ่งในสามอยู่แล้ว เพราะตอนนั้นนะผม
ค่ะ
นะครับ
แค่เปลี่ยนจาก
ก็เอฟเฟกต์ main effect เปิดสุด
ส่วนตัว ที่ เวียดนาม เปลี่ยนเป็นอยู่ในชื่อบริษัทกิจแก่
หรือว่าเปิดสักบ่ายสามก็ได้ให้บ่ายสามก็พอ
เงินมันไม่ได้เพิ่มอะไร ไอ้นั่นมันหนึ่งในสามอยู่แล้ว แต่ว่าหุ้นไทยลงมา 5%มันเยอะ
นะ ลองปรับโปรแกรมนี้เล่นดูก็ ใช้ได้อยู่
ผมอ่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าจะ
เอฟเฟกนะ
แต่ผมมีเงินสดอยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ที่เมืองไทย
นี่นะครับ พอเราได้โปรแกรมนี้แล้วปุ๊บเรา
แต่ผมจะขอ
ได้เยอะเลยคะอาจารย์
กดไปทีปุ๊บ
จะขอเพิ่มอีก
จะเป็นไอ้ time ความยาวหางมันอะไรพวกนี้นะ
20% อยากจะได้เงินเพิ่มอีก 20%เพื่อที่จะรวมเงินสดปัจจุบัน10
ครับ เนี่ย time มัน
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วก็โอนเงิน
ค่ะ
เป็นระยะความยาวของสั้นยาวอะนะครับ
ก้อนเนี้ย ไปซื้อหุ้นต่างประเทศที่ นอกเหนือจากเวียดนามก็คือหุ้นอเมริกาหุ้นจีนอะไรที่ผมเรียกว่าหุ้นโลกนะ
นะ ถ้าเรา ค้างไว้ปุ๊บมันก็จะกลับที่เดิมเรากดเนี่ย
ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
หางมันสั้นยาวก็
แต่ยังไม่ได้ไปนะตอนนี้
อาจารย์
หางสั้นยาวเราก็ปรับได้แบบนี้
ไปเลยหรือว่าซื้อ DR คะหรือไปซื้อ
นะครับ นี่นะครับ
DR ซื้อ
เลย
ตรงนี้
DR
ซื้อ
นะครับ
ซื้อ DR
DR
เสร็จแล้วก็โอเคกด
อืม
ตอนนี้ถ้าไปต่างประเทศต้องไปซื้อ DR แต่ผมเพียงว่า
นะครับ ถ้าไม่กดเดี๋ยวมันก็คืนกลับที่เดิม
ต้นทางมันคือหุ้นโลก
ทุกโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ
DR ของหุ้นจีน DR หุ้นอเมริกา
เอฟเฟกนะ
DR หุ้นอะไร
เอฟเฟกนะรุ่นนี้นะทุกโปรแกรมจะเป็นแบบนี้หมดนะเวลาเราปรับเลือกโปรแกรมปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวเลขมันสะท้อนไม่ค่อยชัดสมมติโปรแกรมนี้เรา โอเคแล้ว เราโอเคเรากดไปปุ๊บใช่ไหมเรากดไปอีกทีปุ๊บมันจะเป็นใช่ไหม ระยะความยาวของหางสั้นยาว time นะครับ เนี่ยเราก็ปรับได้ทุกอันยังเป็นศูนย์หมดอยู่เลยนะ ไม่แน่ใจว่าพี่ได้ปรับเล่นหรือเปล่าถ้าจะปรับใช้งานก็ประมาณนี้สั้นยาวนะแบบประมาณแบบนี้ถ้าโอเคแล้วก็กด ปุ๊บก็จะเป็นที่โปรแกรมมันใช่ไหม พอเราเลือกโปรแกรมได้เนี่ยปุ๊บเลือกโปรแกรม สมมติที่6เอาโปรแกรมที่6 Reverb Vocal กดแล้วเลือกโปรแกรมที่6แล้วกดไปอีกทีปุ๊บ กดไปอีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยจะเป็น หางสั้นหางยาวนะครับเราก็ปรับ ฟุ้งมากฟุ้งน้อยอะไรเงี้ยหางสั้นหางยาวนะครับ เดี๋ยวเราปรับไปโอเคแล้วเราก็กดปึ๊บนะฮะ
หุ้นโลก เพราะว่าหุ้นโลกตอนนี้ผมอยากไปแต่ผมก็ยังไม่อยากไปมากเพราะว่า
นะครับ
ราคามันแพงอยู่ตอนนี้มัน all time high ในแถวเลยนะ
ปิดเอฟเฟก
หุ้นอเมริกาที่ all time high ผมอยากจะรอให้มันตกมาหน่อยแล้วถึงจะเข้าไป
ปัญหาที่เสียมาจากบอร์ดเอฟเฟกเลยนะตัวนี้ซ่อมบอร์ดเอฟเฟกนะครับรุ่นนี้ เสียงซ่านะเปิด volume ตัวนี้แล้วเสียงซ่ามาเลยนะเดือดอยู่ก็หายไปอยู่ก็ซ่าออกมานะครับเลื่อนสไลด์นี่มีเสียงคอกแคกคอกแคกหมดเลยกดไฟตัวนี้ปุ๊บกดไฟชุดนี้ปุ๊บไฟตรงนี้จะกระพริบติดเลย อันนี้หายละไม่เป็นละนะครับ ซ่อมบอร์ดเอฟเฟกอย่างเดียวเลยตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับพี่โอเคแล้วเดี๋ยวผม test ไปยาวๆอีกทีก่อน
บรรลุสักที
นะครับ
ใช่ใช่ใช่ ผมเคยคิดมาว่า
ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วแต่เดี๋ยวผมจะ test ต่อนะครับ
คำว่า10 บาทมันก็ถือว่าเป็นหุ้นลูก 30%
ก็สรุปเสร็จเรียบร้อยครับพี่โอเคเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งกลับได้เลยนะครับ
ไม่รู้จะทำได้เมื่อไหร่ ไม่รู้จะทำได้เมื่อไหร่
ครับพี่ซ่อมเสร็จเมื่อคืนนะครับก็เช้านี้ก็เปิด test นะเปิดทิ้งไว้ได้สักประมาณชั่วโมงละไม่มีเสียงอะไรนะปกติ เงียบดีนะครับก็นี่เร่งสไลด์ไว้สุดเลยนี่เร่งสไลด์ไว้สุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ ใช้งานปกติก็เราก็จะเปิดไว้เท่านี้นะ0 dB นะ0 dB นะครับมีความผิดปกตินิดเดียวเดี๋ยวจะบอกนะ มีความผิดปกตินิดเดียวนะครับ มีตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อน master สุดเนี่ย แล้วเราเร่ง volume นี่สุดเลย เราจะเห็นมีไฟตรงเนี้ยขึ้นมาแล้วก็มีเสียงซ่านิดๆนะครับ แต่ถ้าเอาอันนี้ลงมาศูนย์อยู่ที่0 dB ในลักษณะที่ใช้งานปกติ จะไม่มีเสียงละนะครับจะไม่มีเสียงจะไม่มีไฟละนะครับ มันเป็นการ boost สุดเปิดสุดเปิดสุดอะนะความดังสุดนี่สุดเนี่ยมันอาจจะ มีผลกับว่า ความดังมัน active มันแรงมากนะ ครับหรือว่ามันมีอะไรชุดไหนที่เริ่มมีปัญหาอีกแต่ตอนนี้อาการที่เจอเนี่ยแก้จบไปแล้วปกติ เนี่ยเดือดเดือดเลยนะเราเปิด volume เนี่ยมันจะเดือดเลยนะครับ แล้วกดปุ่มเนี่ยมันจะดังปุกปักปุกปักตอนนี้ไม่ดังแล้วโอเคแล้วนะครับกดสวิตช์ตัวนี้ปุ๊บไฟสีเขียว2อันเนี่ยจะดังจะแดงจะขึ้นด้วยเขียวปุ๊บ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 เมื่อเช้าเปิดมา เราปิดไว้คืนนะเราเปิดมาตอนเช้า ปุ๊บมันจะมีไฟตัวนี้ ขึ้นเขียวค้างมาแป๊บนึงแล้วก็หายไป นะเปิดอีกก็ไม่มีละนะไอ้กระพริบปุ๊บแล้วหายไปเนี่ยปกตินะครับ แต่เมื่อเช้าที่เปิดมากระพริบปุ๊บแล้วไอ้ช่องเนี้ยมันจะมีค้างอยู่ นะครับ อันเนี้ยอาจจะมีอะไรที่มีปัญหาเสื่อมอยู่พวกนี้มันเช็คไม่เจอนะครับแต่ไม่ส่งผลกับการใช้งานนะครับ จะเป็นแค่ครั้งแรกถ้าเราทิ้งไว้คืนนึงเปิดมาตอนเช้านอกนั้นก็ พอใช้งานแล้วปิดเปิดก็ปกติก็โอเค ไม่ส่งผลกับการใช้งานแล้วตอนนี้เงียบหมดปกติหมดนี้เวลาเราใช้เอฟเฟกต์เนี่ยเราไม่ได้เปิดสุดอยู่แล้วนะตัวนี้ไม่ได้เปิดสุดถ้าเราเปิด master ไว้0 dB เงี้ยเราเปิดสุดเนี่ยก็ไม่มีผลอะไร นะก็ไม่ซ่าไม่มีเสียงรบกวนนะแต่เข้าระบบใหญ่ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะถ้าเปิดสุดแบบนี้นะเอฟเฟกต์ เราเปิดไว้เที่ยงก็ได้หรือเปิดไว้บ่าย 2บ่าย 3ก็ได้ประมาณนี้ผมว่าไม่เกินนี้นะครับแค่นี้มันก็ ความดังก็ใช้งานได้แล้วนะครับเดี๋ยว test เสียง test เอฟเฟกต์ให้ดูอีกทีนึงก่อนที่จะแพ็คนะครับ ก็ อาการช็อตหนักที่เจอซ่อมจบแล้วโอเคชัวร์ เจอจุดเสียชัดเจนนะครับที่บอร์ดเอฟเฟกต์นะครับ
ดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึม
ครับพี่ test เสียงให้นะเดี๋ยวก่อน
ใน
test เสียงให้ก่อนแพ็ค
สวงอ้อจะเพียง
อันนี้ อาการ ช็อตซ่านี่ test ตั้งแต่เช้าหลายชั่วโมงแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วเนาะ2 ชั่วโมงได้แล้วมั้ง ไม่มีอาการแล้ว ตั้งแต่ซ่อมจบก็ประกอบ test ก็ไม่เจออาการแล้วนะครับ ไม่เจออาการแล้ว
ครึ่งดวง
อันนี้เปิดเอฟเฟกต์ไว้แค่เที่ยงนะ เดี๋ยวลองแค่เที่ยงนะ ลองดูด้วยว่าใช้ได้ไหม โปรแกรมเป็นโปรแกรมที่6โปรแกรมที่6นะ
รอมาเนิ่นนาน จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา
อ๋อ
หลั่งมา เหมือนฉันบ้างไหม
mute effect ไว้
ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน
เปิดสุดดิ
หัวใจถึงจะเต็
โอ้เปิดสุดก็
มดวง
ล้นละ
คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม
ที่ผมปรับเล่นไว้โปรแกรมที่ 9 เนี่ยนะ
วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน
เวลาสั้นยาวก็กดไปอีกทีจะเป็นเนี่ย time เลยนะ
ไม่มีวันนั้ น
64โอเคอยู่
วันที่ใจเต็มดวง
หน้าหางโอเค
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะ ตาหลังมาเหมือนฉันบ้างไหม
หน้าหางโอเคนะก็เพิ่มด้วยนะโปรแกรมนี้ใช้ได้นะ
ช่างห่างไกล แสนไกล
9 Reverb นี่นะ
ไม่รู้
เอาไว้เล่นดนตรีได้นะโอเค
วันไหน
<laughs> ร้องเพลงอะไรได้
หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะ เต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะ ไม่ นาน หรือรักฉันจะ มีความฝัน
ดังหมดนะครับ
ไม่มีวันนั้น
อ๋อนี่
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น
จะสุด
วันที่ใจเต็ม
ปึ๊บ อ๋อไม่ใช่ข้างนี้แหละ
ในไหมวันนี้เธอกับทางแห่งฝันเธอ
ตอนแรกเนี่ยไอ้สองช่องเนี่ย
สวยงามแต่แสนไกล
volume เนี่ย คุกคักคุกคักเลยนะ
พี่คงลำลำพัง
คุกคักคุกคักเลยนะ
คนเดียวไม่มีใคร
เนี่ย ตอนนี้โอเคหมดละ สองช่องเนี่ยช่องนี้ด้วย
เธอคงเหงาใช่ไหม
นะครับ
คนเดียว
โอเคครับพี่ไม่มีปัญหาเดี๋ยว
เธออาจจะลบลงโทษใครที่ข้าง
ไอ้นี่เนาะ แจ็คหักคาอยู่ช่องนี้นะเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับ
ทาง อาจเหนื่อยและสิ้นหวัง
เดี๋ยวเคลียร์เรื่อง
หมดแรงจะก้าวไป
volume สกปรกให้อีกรอบนึงนะครับ
ก็เลยมีคำนี
เอฟเฟ้กต์ดิ
ฝากมา
อ๋อช่องนี้ไม่มีเอฟเฟกต์
ให้เธอไป จากหัวใจรักและหวังด
test เอฟเฟีกต์ซิ เปิดไว้เที่ยงพอเลย
ตะวันไม่สิ้นแสง ขอเธออย่าสิ้นหวัง เอาใจเป็นพลังสร้างฝันกันต่อไป หากวันใดอ่อนล้าเจ็บมาไม่มีใคร อยากบอกให้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
มีหางกระเพื่อมกระเพื่อมด้วยโอเคเลยโอเคครับพี่เรียบร้อยครับ ครับพี่มาแบบนี้อีกอย่างนึงนะเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ย ผมอยู่ที่โปรแกรม19นะเป็นพวกชุดของ delay นะ delay นะครับก็
ไม่มีวันนั้
ผมเปิดนี่เดี๋ยวผมเปิด delay นะ
น วันที่ใจ
ผมเปิดไปแล้วนะนี่เปิดบ่าย 3นะครับ
เต็ มดวง จันทร์เอ่ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า
ผมเปิด delay นะ
จะมีน้ำตา
ไม่รู้สึกว่าออกเลยเนาะ
หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
ไม่ชัดเจนเลยว่าออกนะเปิดสุดเลยเนาะ
ความรักมันช่าง
นะ
ให้แสน ไม่รู้วันไหน
ไม่รู้สึกเลยว่าออกนะ
หัวใจถึงจะเต็
ทีนี้โปรแกรมเดียวกันนะโปรแกรมเดียวกันโปรแกรมที่ 19เหมือนเดิมนะครับผมกดไปทีนึง
มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะ
ผมกดไปทีนึง
เต็มไหม
ปึ๊บมันจะเป็น time แล้วแต่มันเป็นศูนย์อยู่
แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม
หาง delay มันเป็นศูนย์อยู่
วันนั้
ยังไม่ได้ปรับหางเราก็ปรับหางเพิ่ม
น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มี
อย่างนี้ก็ชัดเจนแล้ว
วันนั้น
ผมปรับแล้ว 42 นะ
วันที่ใจ
ยังอยู่โปรแกรมเดิม19 เหมือนกัน
เต็ มดวงหรือรักฉัน เพียงความฝัน วันนั้น
เห็นไหมมาแล้วนะ
วันที่ใจ เต็ม
เราจะไม่รู้สึกว่าปรับไอ้เป็น delay บางโปรแกรมแล้วมันไม่ทำงานเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปปรับ time delay มันนะครับ
เธอกับทางแห่งปัญหาสวยงามแสน
เราลอง delay โปรแกรมอื่นบ้างสิ
ที่ของลำพัง คนเดียวไม่
delay bridge delay
ใคร เธอเข้า มา
reverb delay delay reverb มีบ้าง
ใช่ไหม คนดี
นะ เลยโหมด delay ไปแล้ว delay
เธออาจจะมองเพราะใครขวางทางอาจเหนื่อยและสิ้นหวัง
เนี่ยนี่ นี่ก็ชุด delay dark
แต่ จะก้าวไป ก็เลยมีคนนี้
อันนี้ก็ไม่มีเห็นป่ะ ลองกดทีนี้
ฝากมา
ลองกดทีนี้
ให้เธอไป
ยังศูนย์อยู่ time delay เป็นศูนย์อยู่
จากหัวใจ ด้วยรักและหวังดี
90เลย
แต่วันไม่สิ้นแส ขอเธออย่าสิ้นหวัง
เห็นไหมเราต้องไปปรับ time delay มันด้วย
เอาใจเป็นพลัง
นะที่โปรแกรมแล้วกดไปอีกทีปุ๊บมันจะเป็น
สร้างฝันต่อไป
time เห็นปะ เราก็ปรับมันอีก
หากวันใดอ่อน
โอ้เนี่ยไหม
เจ็บมา
โอเคนะครับพี่ชัดเจนนะ delay ทำไมมีไม่มีนะ เรากดไปที่โปรแกรมกดแล้วกดอีกทีมันจะเป็น time เราก็ไปปรับ time delay นะครับ ถึงจะได้ยินเสียง delay นะครับโอเคครับพี่เรียบร้อยเนาะ